สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตนะครับน้องพลอยน้องเพชรบอสบอยซอแอนมื้อเช้านี้พี่น้องนะครับได้อยู่นำกันบอสบอยก็กลับมาจากระยอง ซอแอนก็กลับมาจากชลบุรีในช่วงเช้า น้องพลอยน้องเพชรก็ตื่นมาพอดีพี่น้อง <laughs> โอ้ยตื่นมาแต่เช้ามาเจอกันบัดนี้ความสนุกก็เกิดขึ้นความน่ารักก็เกิดขึ้นเบิ่งแล้วก็อมยิ้มไปนำเชื่อว่าผู้ใดเบิ่งจังใดจังใดก็อมยิ้มไปนำสำหรับคลิปนี้นะครับบ่ควรผ่านบ่ควรพลาด
เป่าไหม
เอาไปเป่าสยาไหมไปเป่าสยา
เป่าใส่พ่อก่อนเป่าใส่พ่อก่อน
เอาสยาก่อนสยาก่อน
เอาเด็กขึ้นสูงๆเนี่ยสนุกเว้ยเด็กมาสูงๆ
เป่าใส่หนายากไหม
ออก
เป่าใส่หนาไหมไกลไหม
มา
เออ
เบิดแล้วเอาไหม
แม่ทาแป้งให้เด้อ
เอาไปท่าให้พ่อยไปท่าให้พ่อยไปลูก
ตาที่พลอย
เป่าใส่พ่อย
ท่าดีๆแล้ว น้องเพชร
เอาท่าแป้ง
บนสั้น
พลอยพลอยมาเอาแป้งเร็วพลอยมาเอาแป้งไปเป่าเร็ว
อีนาง
พลอยมาเอาแป้ง เออ
เอาท่าให้กันลูกท่า
อ่ะน้องน้องน้อง
ท่า
มือมา
น้องเพชร น้องจะมา
ไปเป่าให้ยาก
โอ้เด็กกระเป๋า มันเป่าขึ้นเมียย่งเถอะนะ ฮะ เฮ็ดขึ้นเมียย่งหัวสั่นแท้
น้องพลอยเป่าให้ยายดูเป่าเป่าเป่าใส่หน้ายายดู
เห็นว่าเงี้ยเด้อ
เห็น
เออเด้อเออเด้อเออเด้อ
นี่แหล้วมันสิรู้มาท่านหาเฮา
เอาไหม
ไม่
เอาเป่าใส่ยาใส่ยาไหม
จะเต็มหน้ายาตัวเนาะ
เอาน้องพลอยเฮ็ดเบิ้ง น้องพลอย น้องพลอยมาเอาแป้งเร็ว
พ่อยเอาแป้งเฮ็ดกันนะ เบิ้งยายเทดิเบิ้ง
เนี่ย
เบิ้งมาของแท้มาเบิ้งอันนี้
เออเอา
เอาเฮ็ดมาดิเอาเบิ้ง นี่
เออ นี่เหลือ
ย่อพร้อมย่อขาพร้อมเด้อ
เอ้ย
นี่เอามาดิเฮ็ดเอาเฮ็ด
มาทาแป้งก็มี
แห่เป่าแห้ง นั่น เอาน้องพลอยเฮ็ดอ่ะ
จริงเหรอวะ
จริงเหรอ
น้องพลอยเอาเฮ็ดเฮ็ดมาดิเป่า
มันตั้งสั้นวะ
เนี่ย เนี่ยคูณสอง
หนามมันออกลอกก็มีหลงเดี๋ยวเนาะบ้านนี้
คูณสอง
บอกเป่าให้แม่ไหมเป่าใส่แม่ดู
เอาเป่าใส่แม่ด้วยสิ
เป่าใส่แม่ดู เป่าใส่แม่
เป่าดู
มีการอัพ
เอา
เป่าเป่าเป่าใส่พ่อ
พ่อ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 ใกล้ๆ
เพื่ออะไร
เออ ว้า
มันไก่โพด ไก่แม่โพดไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เล่นแป้งแล้วบัดนี้เล่นแป้งแล้ว
ว่านเบิดปองหนึงเด้อเท่ที่
พ่อยาเด้อพ่อยา ว้า
สั่นหัวปันไม่ยง
มันเนี่ยเอาไปเป้าให้พ่อเด้อ
ไม่ยงหลงทีบติล่ะ
เอาไปเป้าให้พ่อเด้อลูกเด้อเป้าให้พ่อเป้าให้พ่อมึงนั่น เป้าใกล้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 อีก เงียบเข้าไปอีก นี่แม่นี่แม่นี่แม่มึงแม่แม่ให้ ใกล้ใกล้อยู่ไหมใกล้ใกล้อยู่ไหม
เอามามามา
ไป
มีแตะลมแป้งอยู่ใส่
เพิ่นดิแป้งออกกูดิ
มาถือคอยพี่ มาถือเจ้ามาถือคอยพี่
อันงง
เอียงลูก มาแม่มาแม่น้องเวท
ไม่
เอามา เล่นบ่เศร้าได้แบบนี้
ให้ไปสั่น
เป่าอีกแห้งๆไหมลูก
ดู
โอ้โห
ลุกลุกมัน โอ้ยคลิปนี้เว้ย
ยายแตน มี ยาเป่าคือ
มานี่เดี๋ยวพ่อจะเป่า
อ๋อยายแตน
พ่อเบิ้ง
พอยายแตนเร็ว
พ่อเป่าใส่น้องเพชรเบิ้งกันนะ แม่มาเบิ้ง น้องเพชรเพชรเพชรหันมา
เพชร
ไว้เป่า เป่าอยาก
อีหลีพลอยเป่าแฮง
สนุกเลย
เอ้ยมวนเสยพอแล้วบัดนี้พอแล้วพอแล้ว พอแล้วกินข้าวกินโจกวะ กินโจก
ไม่
เอาไหมไหม
เอา
เขาโจกมาส่งหน่อยดิลูก
คนน่ะสายตาเพิ่นเป็นตาซีกงึกเสียงเลียงจังไดบุ
โจ๊ก
เป็นตาเอาเรื่องอยู่หมอนี่
ว้ายว่านเครียดเนาะ
<laughs>
ย
ยายา
เหรอ
เอา วันละนิดวันละนิดจิตแจ่มใสพี่น้อง
โอเค
ดา
นี่ล่ะพี่น้องเป็นอย่างจังว่าอบอุ่นน่ารักน่ารัก <laughs> เล่นแป้งกันสำหรับพ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็มีถึงคุณย่าคุณยายนำการเล่นแป้งเป่าแป้งสนุกสนานได้สร้างรอยยิ้มนะครับสร้างเสียงหัวเราะเบิ่งแล้วมีแต่ความสุขตัวพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วคันว่าบ่มีความสุขนี่ก็โอ้ย บ่คือแล้วล่ะ นะครับคันเบิ่งแล้วเป็นทุกข์นี่อันนี้เบิ่งแล้วมีแต่เกิดความสุขมีตั้งแต่เกิดรอยยิ้มแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่แต่ละมื้อแต่ละเดนี่บอสบอยน้องพลอยน้องเพชรหรือว่าซอแอนก็สิมีโมเมนต์นะครับน่ารักมาฝากแฟนคลับ FC อยู่เป็นประจำ ฝากติดตามนะครับติดตามได้ทุกช่องทางนั่นแหละผู้ใดอยากเบิ่งสดๆนะครับก็ติดตามทั้ง คุณยายแตนได้นะครับประจำไล่ให้เบิ่งซุมื้อบอสบอยแน่ซอแอนแน่นะครับก็ฝากแฟนคลับติดตามให้กำลังใจกันไปแบบนี้และสิได้เห็นโมเมนต์น่ารักแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็คงสิอยู่ บ้านอยู่รังสิต พอสมควรนะครับหลังจากที่ช่วงนี้เป็นการ on tour ขึ้นมา on tour นะครับหลังจาก on tour เสร็จก็คงจังสิเดินทางกลับนะครับ